คือต้องยอมแล้วว่าตอนนั้นเนี่ย ตอนที่เครื่องบินนะจี้มา4ลำแล้วไปชนเนี่ยสร้างความปั่นป่วนมากทางสหรัฐก็เลยปิดน่านฟ้าเลยนะเป็นเวลา2วัน ห้ามเครื่องบินขึ้นลงหรือเครื่องบินจากต่างประเทศก็เข้ามาไม่ได้แต่ก็มีการอ้างเหมือนกันบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสหรัฐเนี่ย ยอมส่งยาแก้พิษงูหลังปิดม่านฟ้าในเหตุการณ์ 9/11 นะคือมีข้อแม้นะครับมีเครื่องบินลำหนึ่งนะ ได้รับข้อแม้ในการบินขึ้นในช่วงที่มีการห้ามบินนะครับข้อความที่แชร์กันทาง Reddit นะบอกในช่วงที่มีการห้ามบินเนี่ยมันมีเครื่องบินอยู่ลำหนึ่งนะครับ ได้รับอนุญาตให้บินนะครับเพื่อเอายาแก้พิษงูไปให้คนที่ถูกงูกัดนะครับ คือต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่คนช็อกนะเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก4ลำเนี่ย จี้พร้อมๆกันแล้วก็เกิดพร้อมๆกันคือยังช็อกกับเหตุการณ์หนึ่งยังไม่จบ มันมีเหตุการณ์หนึ่งตามมาตึก World Trade 2ตึกแล้วก็มีเพนทากอนแล้วก็มีเครื่องบินตกที่เพนซิลเวเนีย4ลำซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าคนอาจจะสงสัยว่า มันจะมีที่อื่นอีกไหมมันจะมีลำที่5 6 7อีกไหมนะ ทางองค์การบริหารการบินของสหรัฐก็เรียกว่ารับมืออย่างรวดเร็วก็คือลำแรกที่ชนเนี่ยประมาณ 8:45 น.หลังจากนั้นใน1ชั่วโมงครับก็มีการประกาศเลยนะ 9:15 น.ของวันที่11กันยา ประกาศห้ามการขึ้นบิน ของเครื่องบินทุกลำ แล้วก็ปิดน่านฟ้าสหรัฐ จนถึงวันที่13กันยาถึงจะยกเลิกคำสั่งนั่นเองเป็นเวลา2วันที่ เครื่องบินทุกลำห้ามบินเลยในสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งในระหว่างที่ชาวโลกกำลังตกตะลึงกับเหตุการณ์นี้อยู่นะครับ ที่ ไมอามี่รัฐฟลอริดานะมีชายคนหนึ่งครับชื่อลอเรนซ์ฟานเซอร์ติมาเนี่ยงานอดิเรกเขาคือการเลี้ยงงูแต่ว่าถูกงูกัดครับเป็นงูชนิดไทปันถูกกัด ก็มีข่าวดีนะก็คือ ที่ฟลอริดาที่ไมอามี่เนี่ยมียาแก้พิษงูแต่ข่าวร้ายก็คือมันไม่พอครับมันต้องไปเอา อีกที่หนึ่งก็คือที่ซานดิเอโกแคลิฟอร์เนียซึ่งมันอยู่คนละมุมของประเทศครับด้านขวาคือไมอามี่นะที่เขาอยู่ที่ถูกงูกัด ส่วนยาต้านพิษงูที่ต้องเอาเพิ่มเนี่ยอยู่ซานดิเอโกทางซ้ายสุดเลยเนี่ยของสหรัฐอเมริกา นี่คือ Google Map เวลาในการเดินทางถ้าเป็นรถยนต์นะครับ37ชั่วโมงประมาณเกือบ2วัน ถ้าเป็นรถไฟนี่4วันครับคือตายแน่นอนครับจะใช้รถเอามาหรือ รถไฟเอามาตายแน่นอนครับ4วัน2วันไม่ทัน ก็ต้องใช้เครื่องบินเท่านั้นนะแต่ตอนนั้นเนี่ยเขาห้ามบินไงนะเป็นเหตุการณ์11กันยาเนี่ยเป็นความมั่นคงของทั้งประเทศนะก็มีการหารือกันอยู่ถึง6ชั่วโมงว่าตกลงเอาไงนะครับ สุดท้ายก็มีการอนุมัตินะให้บินได้นะครับเมื่อเวลา 3 นาฬิกาของวันที่12นะเช้ามืดนะ แล้วก็เครื่องบินก็ออกจากสนามบินที่ซานดิเอโกในแคลิฟอร์เนีย 9 โมงเช้า ไปถึงสนามบินที่ไมอามี่ในฟลอริดา 4 โมงครึ่ง นะเย็นวันนั้นนั่นเองนะ ก็เรียกว่ายอมนะยอมบินเป็นข้อยกเว้นนะสำหรับคำสั่งห้ามบินเพื่อช่วยชีวิตชายคนนี้คนเดียวเลยนะ ซึ่งตอนนั้นนะไม่ได้มีเที่ยวบินเดียวด้วยนะอย่าลืมว่าส่งหมอมาส่งยามาก็ต้องส่งหมอกลับด้วยก็คือมีเที่ยวบินกลับด้วยนะแล้วก็มี การนำเฮลิคอปเตอร์ไปนำชายคนนี้ไปที่โรงพยาบาลด้วยก็คือสำหรับเคสของชายคนนี้มีเที่ยวบินด้วยกัน3เที่ยวบิน คือเอายามาส่งหมอกลับแล้วก็ส่งตัวคนไข้ไปที่โรงพยาบาลด้วย3เที่ยวบินที่รับการยกเว้นนะครับ และนอกจากนี้ที่นิวยอร์กก็มีการบินของเครื่องบินอีกลำหนึ่งเหมือนกันชื่อว่า Cessna 172 Skyhawk อันนี้ได้รับคำสั่งมาจากผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กนะครับให้ขึ้นบินเพื่อไปถ่าย ความเสียหายในจุดที่ World Trade ถล่มนั่นเองนะครับอันนี้ไปถ่ายในวันที่ 12 กันยายนใช้กล้องนิคอนนะครับ เก็บมาหลายร้อยกว่ารูปนะเพื่อสำรวจความเสียหายในวันนั้นก็สรุปก็คือ มีข้อยกเว้นนะในการคำสั่งห้ามบินอยู่นะครับก็คือของคนที่ถูกงูกัดแล้วก็อันนี้ถูกสั่งให้มาถ่ายภาพเพื่อเป็นหลักฐานดูความเสียหายของตึก World Trade ที่ถล่มนั่นเองนะก็เป็นหลักฐานที่เรา ใช้จนถึงวันนี้ในการเตือนใจนะครับก็คือต้องบอกว่าเหตุการณ์ 11 กันยาเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนจริงๆนะ ทำให้มาตรการการรับมือการก่อการร้ายเนี่ยมีความเข้มงวดมากขึ้นนะโดยเฉพาะในสนามบินนะเราก็รู้เลยเนี่ยเข้มงวดมากรวมถึงสถานที่ที่มีคนรวมตัวกันเยอะในสนามกีฬาอะไรพวกเนี้ยนะ ความปลอดภัยเนี่ยต้องเข้มงวดมากนะครับ คือเราจะเห็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเหตุการณ์ก่อการร้าย มาอีกปรับปลายนะเช่นบอสตันมาราธอนนะครับก็มีการจุดระเบิดนะหรือการสังหาร
อืม
ในคอนเสิร์ตในฝรั่งเศสก็มีอยู่บ้างแต่ช่วง10 ปีมาเนี่ยเราจะเห็นว่าข่าวเรื่องการก่อการร้ายใหญ่ๆมันหายไปนะแต่ไม่ได้หมายความว่าการก่อการร้ายคนที่จะคิดทำมันไม่มีนะอาจจะมีอยู่แต่มันอาจจะไม่มาถึงตัวมันอาจจะไม่เกิดขึ้นเพราะการป้องกันที่เข้มแข็งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นการก่อร้ายแบบ physical นะอีกแบบหนึ่งก็คือแบบดิจิตอลนะเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะนะครับอย่างเราอยู่ทุกวันนี้เราไม่โดนอะไรนะเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันไกลตัวหรือเปล่าจริงๆมาตรการที่เขาออกแบบมาเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวกรองชั้นหนึ่งแล้วนะไม่ให้มันถึงตัวเราแต่ก็ไม่แน่มันอาจจะมีคนที่ สามารถหลุดรอดมาได้นะอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องมีความระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะเนี่ยภัยการก่อร้ายแบบไซเบอร์เนี่ยนะฮะบางทีเนี่ยเราอาจจะต้อง ขั้นแรกคือเรื่องของระบบเนี่ยต้องอัปเดต ให้มันทันสมัยที่สุดและส่วนตัวเราเองเนี่ยถ้าเกิด ค่าถึงตัวเราแล้วนะก็ต้องมีสตินะครับต้องตั้งคำถามก่อนเลยว่า จริงหรือเปล่าอันนี้มาดีหรือมาร้ายนะเนี่ยทั้งหมดมันเกิดการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เหตุการณ์ 11 กันยานะเหตุการณ์นี้มันคอยเตือนใจเรานะเรื่องของผลของการตกเป็นเหยื่อก่อการร้ายเนี่ยเราไม่รู้มันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่นะ เหตุการณ์วันนั้นนะคนที่อยู่ในตึก
ครับ
11 กันยาก็ไม่รู้นะ
อืม
ไม่มีใครรู้หรอกแต่ว่าสิ่งที่จะป้องกันลดทอนความรุนแรงได้ก็คือการเรียกว่าเรียนรู้เรื่องความสำคัญของการป้องกันภัยจากการก่อการร้ายทั้งรูปแบบของ physical และแบบของไซเบอร์นั่นเอง